สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดเนื้อหาจากเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งนะครับ คู่มือการกำหนดสมรรถนะในราชการพลเรือน คู่มือสมรรถนะหลักที่ทางกพ.ทำไว้เมื่อปี 2553 ครับ
ค่ะ เป็นคู่มือที่มีประโยชน์มากนะคะ จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือต้องการจะอธิบายแล้วก็สร้างความเข้าใจเรื่องคุณลักษณะเชิงพฤติกรรม หรือที่เราเรียกว่าสมรรถนะหลักอะค่ะ
ครับผม
มีอยู่ 5 ประการที่อยากให้ข้าราชการพลเรือนทุกคนมี เป็นเหมือนค่านิยมร่วมกัน พฤติกรรมร่วมกันในการทำงานค่ะ
ซึ่ง 5 อย่างที่ว่าก็คือ การมุ่งผลสัมฤทธิ์ บริการที่ดี การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เวลาเราอาจจะไม่พอคุยทั้งหมด ขอเน้นไปที่ 3 ตัวแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากๆก่อนนะครับ คือมุ่งผลสัมฤทธิ์ บริการที่ดีแล้วก็สั่งสมความเชี่ยวชาญ
ได้เลยค่ะ 3 ตัวนี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญเลยค่ะ
มาดูกันว่าแต่ละตัวแต่ละระดับมันมีความหมายมีรายละเอียดที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ ขั้น
ส่วนใหญ่ก็จะมี 5 ระดับ
ครับ 5 ระดับ
ค่ะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับระดับตำแหน่งงาน ความรับผิดชอบที่ต่างกันไป แล้วก็จุดสำคัญมากๆเลยคือ แต่ละระดับที่ต่างกันเนี่ยต้องแสดงความแตกต่างที่สังเกตเห็นได้ชัดเจน
อ๋อ
ที่เขาเรียกว่า just noticeable difference หรือ JND นะคะ
เข้าใจครับ หมายถึงว่าความต่างระหว่างระดับ 1 กับ 2 หรือ 2 กับ 3 เนี่ย มันต้องชัดพอที่เราจะแยกแยะได้ ไม่ใช่แบบต่างกันนิดเดียวจนดูไม่ออก
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าระดับที่สูงขึ้น มันก็ต้องทำอะไรที่ยากขึ้น ซับซ้อนขึ้น หรือส่งผลกระทบกว้างขึ้น
ใช่ค่ะ คนที่แสดงพฤติกรรมระดับสูงได้ก็ต้องทำระดับล่างๆได้อยู่แล้ว เป็นเหมือนขั้นบันไดแบบนั้นเลยค่ะ
ครับผม
แล้วเวลาจะพิจารณาว่าใครอยู่ระดับไหนนะคะ มันก็ต้องดูหลายๆ มิติประกอบกัน เช่นความเข้มข้นของการกระทำนั้นๆ ขนาดของผลกระทบที่เกิดขึ้นว่ามันกระทบแค่ตัวเอง หน่วยงานหรือภาพรวม
อืม
หรือว่าความซับซ้อนของงาน หรือแม้แต่ความพยายามที่ต้องใช้เพื่อให้สำเร็จค่ะ
ชัดเจนครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย การมุ่งผลสัมฤทธิ์หรือ achievement motivation ตัวนี้ความหมายก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้ได้ตามเป้าหมาย หรือให้ดีกว่ามาตรฐานเดิมที่มีอยู่
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนในการทำงานเลย ระดับหนึ่งนี่คือพื้นฐานสุดๆเลยค่ะ แค่แสดงความพยายาม
แค่พยายาม
ใช่ค่ะ พยายามทำงานให้มันถูกต้องครบถ้วน เสร็จตามเวลาที่กำหนด มีความขยันอดทน ไม่ย่อท้อ อันนี้คือระดับหนึ่ง
ครับ
พอขยับมาระดับ 2 อันเนี้ยต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้แล้วค่ะ
อ้าวต้องสำเร็จตามเป้า
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายส่วนตัว หรือเป้าหมายของงานที่ได้รับมอบหมายมา แล้วก็ต้องมีคุณภาพตามมาตรฐานด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ระดับ 3 จะเริ่ม advance ขึ้นมา คือไม่ใช่แค่ทำให้ได้ตามเป้า แต่ต้องสามารถปรับปรุงวิธีการทำงาน หรือขั้นตอนการทำงานให้มันดีขึ้นได้
เริ่มมีการพัฒนาแล้ว
ใช่ค่ะ อาจจะทำให้มันเร็วขึ้น ประหยัดทรัพยากรมากขึ้น หรือได้ผลผลิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพสูงขึ้น อันนี้คือระดับ 3
น่าสนใจครับ คือไม่ใช่แค่ทำตามที่บอกแต่เริ่มคิดต่อยอด
ถูกต้องค่ะ แล้วพอไปถึงระดับ 4 อันนี้คือตั้งเป้าหมายที่ท้าทายเลย ต้องการพัฒนางานให้โดดเด่น
โดดเด่น
ใช่ค่ะ ให้มันแตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด อาจจะถึงขั้นสร้างสรรค์วิธีใหม่ๆ หรือสร้างนวัตกรรมในงานของตัวเองได้เลย
อืม
ส่วนระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะคะ อันนี้ต้องกล้าตัดสินใจในภาวะเสี่ยง
โอ้โหเสี่ยงเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้องค์กรหรือหน่วยงานเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่สำคัญมากๆ แต่การตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงนั้นต้องผ่านการคิดคำนวณผลดีผลเสียมาอย่างรอบคอบชัดเจนแล้วนะคะ
ครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยอำนาจในการตัดสินใจด้วย
แน่นอนค่ะ ต้องเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนั้นๆ
ระดับ 5 นี่ฟังดูท้าทายจริงๆครับโดยเฉพาะในระบบราชการที่อาจจะมีกรอบมีระเบียบเยอะการจะตัดสินใจในภาวะเสี่ยงนี่การคำนวณผลได้ผลเสียคงต้อง ชัดเจนมากๆ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะว่า ในทางปฏิบัติทำได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้มาดูสมรรถนะตัวที่ 2 กันค่ะ บริการที่ดีหรือ Service Mind
ครับ อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วความตั้งใจที่จะบริการประชาชนหรือหน่วยงานอื่นๆที่มาติดต่อ
ใช่ค่ะ แต่ถึงชื่อจะดูตรงไปตรงมาแต่รายละเอียดแต่ละระดับก็น่าสนใจค่ะ ระดับ 1 คือพื้นฐานเลย ให้บริการที่ผู้รับบริการต้องการด้วยความเต็มใจ
ความเต็มใจ
ค่ะ เน้นที่ความเต็มใจแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง วาจาที่สุภาพ ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ช่วยเหลือประสานงานเบื้องต้นได้
การแสดงออกนี่สำคัญนะครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ มันคือสิ่งที่ผู้รับบริการสัมผัสได้โดยตรง พอมาระดับ 2 ไม่ใช่แค่ให้บริการตามปกติ แต่ต้องช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้รับบริการด้วย
ช่วยแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ คือรับเรื่องมาแล้วพยายามหาทางช่วยเหลือ ไม่ใช่ปัดภาระหรือบอกว่าไม่ใช่หน้าที่
แค่ระดับ 2 นี่ก็เริ่มเห็นความแตกต่างจากบริการแบบ ทำไปตามหน้าที่แล้วนะครับคือมีความใส่ใจกระตือรือร้นจะช่วยจริงๆ
ถูกต้องค่ะ พอมาระดับ 3 อันนี้คือบริการเกินความคาดหวัง
โอ้โห เกินคาดหวัง
ค่ะ อาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น หรือสละเวลาส่วนตัวบ้าง เพื่อช่วยเหลือผู้รับบริการ เช่น ให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์มาก ๆ ที่เขาอาจจะไม่ได้ถามถึง หรือเสนอทางเลือกอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่เขา
แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบระเบียบด้วย
แน่นอนค่ะ ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายระเบียบ และต้องเพื่อประโยชน์ของผู้รับบริการจริง ๆ ไม่ใช่ตามใจจนผิดหลักการนะคะ
ครับ
ต่อไประดับ 4 อันนี้ต้องไปไกลกว่านั้นอีก คือต้องเข้าใจและสามารถให้บริการที่ตอบสนอง ความต้องการที่แท้จริงที่อาจจะซ่อนอยู่ของผู้รับบริการได้
ความต้องการที่แท้จริง หมายถึงยังไงครับ
คือต้องวิเคราะห์นะคะ อาจจะมองเห็นปัญหาหรือความต้องการที่ผู้รับบริการเอง ก็ยังไม่รู้ตัวหรือยังไม่ได้พูดออกมา แล้วเราสามารถเสนอสิ่งที่ตอบโจทย์นั้นได้ ไม่ใช่แค่รอให้เขาบอกหรือเสนอทางเลือกกขคงแบบเดิมๆ
อืม ลึกซึ้งขึ้น
ใช่ค่ะ และสุดท้ายระดับ 5 คือการมองไปข้างหน้าเลย ให้บริการที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงในระยะยาว
ระยะยาว
ค่ะ อาจจะถึงขั้นเป็นเหมือนที่ปรึกษาที่ผู้รับบริการไว้ใจได้ สามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อเขาในภาพรวม หรือกล้าที่จะเสนอให้ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน หรือระเบียบเดิมๆเลย ถ้าเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อผู้รับบริการหรือประชาชนในระยะยาวค่ะ
โอ้โห ระดับ 5 ของ Service Mind นี่คือสุดยอดเลยนะครับ เป็นที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้นี่แสดงว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมาก ๆ ทั้งในเนื้องาน และก็ในตัวผู้รับบริการด้วย
แน่นอนค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงมาถึงสมรรถนะตัวที่ 3 ที่เราจะคุยกันวันนี้พอดีเลย คือการสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพหรือ expertise
ครับผม
เพราะการที่เราจะสามารถทำงานให้มีผลสัมฤทธิ์หรือบริการที่ดีมากๆได้นั้น พื้นฐานสำคัญก็คือต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในงานที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือการไม่หยุดเรียนรู้ การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ยิ่งยุคนี้อะไรๆก็เปลี่ยนเร็ว ความรู้ใหม่ๆมาตลอด เรื่องนี้น่าจะยิ่งสำคัญมาก
สำคัญสุดๆ เลยค่ะ ระดับหนึ่งของ expertise นี่คือแค่เริ่มต้น คือแสดงความสนใจติดตาม ความรู้ใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของตัวเองอยู่เสมอ
ๆ แค่สนใจติดตาม
ค่ะ รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแวดวงของเรา พอมาระดับ 2 ต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ อย่างจริงจังแล้ว
ต้องรู้จริง
ใช่ค่ะ ต้องรู้กว้าง รู้ลึกในระดับหนึ่ง เข้าใจหลักการแนวคิดสำคัญสำคัญในสายงานตัวเอง ติดตามแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
ทีนี้ระดับ 3 ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆ แต่ต้องสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในการปฏิบัติงานได้จริงๆ
เอามาใช้ได้จริง
ค่ะ และที่สำคัญคือถ้าเกิดปัญหาจากการนำความรู้นั้นมาใช้ ก็ต้องสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วย แสดงว่าเข้าใจจริงไม่ใช่แค่จำมา
อ๋อ จากแค่รู้มาสู่การลงมือทำและแก้ปัญหาที่ตามมาได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ระดับ 4 อันนี้คือการศึกษาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องไปอีก ทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง
ลึกและกว้าง
ค่ะ ส่วนลึกคือเจาะลึกลงไปในศาสตร์ของตัวเอง เชิงกว้างคืออาจจะข้ามไปศึกษาศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือที่เรียกว่าสหวิทยาการนะคะ แล้วสามารถนำความรู้ที่บูรณาการนั้นมาใช้สร้างวิสัยทัศน์ หรือกำหนดทิศทางแนวทางใหม่ ๆ ในการทำงานได้
มองภาพใหญ่ขึ้นบูรณาการได้
ใช่ค่ะ ส่วนระดับ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของ expertise นะคะ คือไม่ใช่แค่ตัวเองเก่งมีความเชี่ยวชาญ แต่ต้องสามารถสนับสนุนให้ผู้อื่นในองค์กรเกิดความเชี่ยวชาญตามไปด้วย
อ๋อ ช่วยให้คนอื่นเก่งด้วย
ใช่ค่ะ อาจจะโดยการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ จัดหาทรัพยากร ส่งเสริมการพัฒนา หรือนำเทคโนโลยีมาช่วยให้คนในองค์กรเข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้น เป็นเหมือนผู้ที่ช่วยพัฒนาคนอื่น ๆ ในองค์กรให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นไปด้วยกันค่ะ
ฟังดูแล้วสมรรถนะหลักทั้ง 3 ตัวที่เราคุยกันวันนี้ ทั้งมุ่งผลสัมฤทธิ์บริการที่ดี และก็สั่งสมความเชี่ยวชาญเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำสวยๆ ที่เขียนไว้ในคู่มือจริง ๆ นะครับ แต่มันคือกรอบพฤติกรรมที่คาดหวังที่ค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วก็สามารถสังเกตได้พัฒนาได้
ใช่ค่ะ
เพื่อจะยกระดับการทำงานของข้าราชการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองความต้องการต่างๆ ได้ดีขึ้น
ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือการทำความเข้าใจนิยาม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแตกต่างของแต่ละระดับอย่างชัดเจนอย่างถ่องแท้ตามที่คู่มือเขาอธิบายไว้นะคะ
ครับผม
เพราะมันมีผลโดยตรงเลยต่อการนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร การประเมินผลการปฏิบัติงาน หรือแม้แต่การวางแผนกำลังคนในระยะยาว มันจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็มีความยุติธรรมด้วยค่ะ
ก็จริงนะครับ การมีกรอบที่ชัดเจนแบบนี้ก็น่าจะช่วยได้มาก แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในโลกแห่งความเป็นจริง หรือในการปฏิบัติงานจริง ๆ เนี่ย การจะวัดหรือสังเกตพฤติกรรมที่เป็นเชิงคุณภาพมาก ๆ อย่างเช่น ความเต็มใจที่แท้จริงในการบริการ หรือว่าการคำนวณผลได้ผลเสียอย่างรอบด้าน ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจในภาวะเสี่ยงเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
มันมีวิธีการหรืออาจจะมีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้การประเมินตรงนี้ มันแม่นยำแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายได้มากที่สุด
นั่นสิคะ
ใหญ่เหมือนกันนะครับที่อาจจะต้องหาคำตอบกันต่อไป ในการพัฒนาระบบราชการไทยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ